ตานกพิราบครับ
โอ้นี่อยู่ในกระป๋อง
อ
อยู่ในกระป๋อืงสำเร็จรูปครับ
ม
เฮ้ยตานกพิราบ
แล้วก็น้ำพริกไทยป่นตามือที่หนึ่งครับ
เอามือที่หนึ่งอันนี้เขาต้องยกนี้ตรงนี้
แล้ว ก็น้ำพริกเผา วันนี้ผมใช้สูตร2ครับตาพันท้ายนรสิงห์ครับ แล้วก็ผมได้เพิ่มความ เงามันนะครับความอร่อยนิดนึงครับคือน้ำจิ้มไก่ตาพันท้ายนรสิงห์
ทำอร่อย ดี
โอ้โหแค่เห็นส่วน
พร้อมครับ
เอาเลย
ประกอบก็เริ่มหิวแล้ว
งั้นผมก็ต้องยกตะหลิวดิ
เริ่มหิวแล้ว
เอาเลยแล้วก็ทีนี้ต้องคนให้เข้ากันอันนี้เชฟก็สอนไว้ เขาบอกว่าต้องทำให้กระทะมัน สโลมน้ำมันก่อน
คือผมสังเกตนะคนที่ทำกับข้าวเนี่ยก็จะมีหลายประเภท เวลาจะทอดน้ำมันเนี่ยบางคนเนี่ยก็จะพอติดไฟปุ๊บเอาน้ำมันใส่เลยไม่ถูก
ไม่ถูก
จริงๆมันต้องให้กระทะเนี่ยร้อนก่อน
ใช่ใส่หอมไปเลยนี่หอมหัวใหญ่
นี่หอมใหญ่ครับ
หอมหัวใหญ่ที่กินแล้วดีนะ
อันนี้เป็นแกงบิยองของตานกพิราบครับ
ทำให้ active ใช่เมื่อกี้ที่คุยแล้ว
นี่สำเร็จอยู่ในกระป๋องเลยครับ
ต้อง
อันนี้เราต้องมาแช่น้ำก่อนนะ
ไม่ต้องครับไม่ต้องเลยครับ
ต้องเลยใช้ได้เลย
เลย ล้างน้ำหน่อย
แล้วเกี่ยวไหมคะว่า
นี่ผมเลยแย่งอาชีพไปแล้วนะเนี่ย
เนี่ยกระเทียมตัวนี้ต้องใส่เปลือกด้วยเขาบอกว่าถ้ามีเปลือกเนี่ยมันจะช่วยมันจะหอมมากขึ้น
มันจะหอมกว่าแต่ว่าเป็นเปลือกอ่อนๆไม่ใช่เปลือกแข็งมันมีเปลือกแข็ง
ใช่
มันจะมี
อ๋อ
อืม
เปลือกในเปลือกนอกนะ
ถ้ามีทิ้งไว้สักนิดแล้วเอาไปผัดก็จะหอมกว่าเลย
อันนี้ผมก็จะใส่น้ำพริกเผาตาผัดไทย
ใส่น้ำมัน
อ๋อนะ
อืม
ใส่น้ำมันพริกเผาลงไปโอ้โหสีมาเลย อันนี้เขาไม่ได้ใส่สีนะ เนี่ยจากพริกปาปริก้า
อันนี้ใช้น้ำมัน
อันนี้ใส่แต่น้ำมันเหรอคะ
น้ำมัน
มันอาจจะมีเนื้อบางอีกหน่อยๆก็ได้ครับ
ไม่เป็นไรอร่อย
นี่ผมจะเพิ่มรสชาตินิดนึงครับพันท้ายนรสิงห์
อืม
เอา ใส่น้ำจิ้มไก่ลงไป
เพิ่มความข้นและเหนียวแล้วก็หวานเล็กน้อยครับ
ใช่แล้วก็ไม่ต้อง ไปหาพริกเลยนะ เพราะพริกอยู่ในนั้นอยู่แล้ว
ก็พริกไทยตามมือที่หนึ่งครับเพิ่มกลิ่น
วันนี้นะใช้มาตั้งแต่ผมเป็นเด็ก หอมแล้วเห็นป่ะ
สีสันน่าทานมากเลย
นี่พอหัวหอมสุกแล้ว
เชฟอันนี้เราเอาไปทอดมาแล้วหรือเปล่าครับอันเนี้ย
อันนี้ทอดเดี๋ยวผมคลุกแป้งทอดคลุกแป้งสาลีทอดแล้วครับ
คลุกแป้ง
อ๋อ
เอ๊ะภาษาอังกฤษเขาเรียกอะไรเนี่ย
Century Egg
อันนั้น
Century egg
Century Egg
ไข่ร้อยปี
ไก่ศตวรรษ
ใช่ ภาษาจีนก็ผีตั้น
ภาษาจีนเรียกอะไรนะ
ผีตั้นค่ะ
อ
ผมืใส่น้ำปลา
ม
แปลว่าไข่เยี่ยว
นิดหนึ่ง
ปลา
ม้า
ปลาหน่อย นี่ ว้าวเลยเห็นป่ะ
โหน่าทานมากเลย
รสอร่อย
หอมจังเลย
หอมมากไหม เอาไปทำที่บ้านนะ
อ๋อชิมก่อนนะครับ
ไปฝึกทำไว้ ทำให้สามีกิน
หลังจากรสชาติได้ที่แล้วครับ ผมก็ใส่ไข่เยอะ
ค่ะ
ใส่ไข่เยอะมา
มากครับ
อ้าว
ใส่ลงไปเลย
นี่ก็ผัดเบาๆแล้วครับ
ผัดเบาๆนะต้องนุ่มนวล
งั้นเดี๋ยวแตกหมด
เนี่ยต้องนุ่มนวล้
โอ
พริกเผาเลย
หลังจากนั้นผมก็ใส่ถั่ว
ยี่ห้ออะไรนะที่ใช้อยู่ที่บ้านน่ะ
ข้าวโพดหิมพานต์ครับผม
ที่ใช้
แล้วข้าวโพดนี่ใส่
เริ่ม
บัว
สุดท้ายเลยอ่ะ
ไอ้มีเคล็ดลับไหมอันนี้
อันนี้เวลาก่อนที่ผมจะทอดอันนี้ผมไม่ต้มให้เดือดต้มในน้ำ